มาฮะวันนี้เรามาตามสั่งนะครับร้านป้ายุงนะครับนวัดกุมทันนะครับผมมาวันแรกนะครับของหมดนะครับวันที่ สอง ปิดนะครับวันนี้ได้กินแล้วนะครับผมนะสังเกตง่ายๆครับต้นหูกวางนะฮะแบบนี้ก็มีรถคันนี้จอดอยู่หน้าร้านเราไปชิมกันข้างในนะครับผมไปฮะ มาฮะ พริกแกงนะครับผมนะร้านต้นหูกวางนะครับผมบอกเลยว่าสีสันนี่โคตรน่ากินนะครับผมดูโอ้โหมาสามวันแล้วไม่ได้กินวันนี้ได้กินแล้วนะมาฮะไปชิมฮะ แบบเราปาดพริกน้ำปลาลงแบบนี้ก่อน เข้าทางเลยพริกแกงไก่นะดูโคตรฉ่ำคำแรกมาแบบนี้โอ้ยังฉ่ำอย่างวาวไปเลยฮะ หืมหอมพริกแกงอร่อยอ่ะเขาทำมาแบบผัดมาโคตรดีเลยอ่ะคำนี้ไปเลยจ้า ใครชอบนะพริกแกงนะหอมๆนะผัดดีๆนะถึงเครื่องนะบอกเลยร้านนี้โคตรได้มามาแล้วฮะดูกะเพราหมูแดงเขาโคตรน่ากินดูนะกะเพราเคลือบมาฉ่ำๆแบบนี้นะกับหมูแดงนะบอกเลยที่ร้านเขาทำเองด้วยนะผมนะไปชิมกันฮะโคตรน่ากินกินดีมาก ฉ่ำๆวาวๆกะเพราแบบนี้ไปเลยฮะ ตัวหมูแดงเขามีความฉ่ำความหวานนะผัดกับซอสกะเพรานะโคตรดีเลยอย่างเข้าเฮ้ยอร่อย แบบนี้โอ้อะไรก็ยังไม่อยู่ไปเลยฮะ เฮ้ยเมนูนี้อร่อยอย่างชอบหมูแดงกากหมูผัดกะเพรามาแบบนี้ไปฮะ ไม่เสียแรงเลยที่ไม่นั่งรอ โอ้กะเพราหมูแดงโคตรดีอ่ะมาแล้วนี่บอกเลยที่เด็ดใครมาก็ต้องสั่งนะกะเพราเนื้อเปื่อยแบบนี้นะ ดูความเด้งความดุยของเขามากับไข่ดาวแบบนี้ไปชิมฮะตามสเต็ปเราพริกน้ำปลาลงไข่อย่างนี้ก่อนนะจ๊ะไข่ดาวฉ่ำๆมาแบบนี้คำนี้พี่ขอไปเลยจ้า ไข่ดาวพริกน้ำปลาโคตรฟินปาดบนข้าวแบบนี้ไปเลยฮะ เนื้อเปื่อยเขาทำมาดีนะไม่ได้เปื่อยเกินไปกัดกำลังคู่ฟันเลยโคตรดีเลยกรุบกรับมากเป็นแก้วมาแบบนี้เลยครับ อย่างเงาดูเด้งดุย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 ไปจ้า มันก็ดีมาก เด้งอยู่ในปากก็ดีเลยคำนี้ ไปเลยฮะ อร่อยโคตรดี โอ้โห ร้านต้นหูกวางป้ายุงนะครับผมนะหน้าวัดกุมธรรมนะผมบอกเลยโคตรดีอ่ะ